วิดีโอนี้ก็จะพามาดูกันถึงการบีบอัดไฟล์บน Windows ที่มีการอัปเดตรุ่นล่าสุดทั้ง 23H2 และ 24H2 ที่สามารถจะ สร้างไฟล์ zip ไฟล์ 7zip ไฟล์ tar รวมทั้งขยายไฟล์ rar ได้นะครับ เพื่อให้ดูว่า เวลาที่จัดการกับไฟล์บีบอัดที่เป็นไฟล์ zip เนี่ย รู้สึกว่ามีปัญหานะครับทั้งในเรื่องของ ความช้าแล้วก็บางครั้งลบไฟล์ช้าแล้วลบแล้วเนี่ยแต่ไฟล์ไม่ถูกลบออกนะครับ เปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะบีบอัดไฟล์ เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะบีบอัด จากนั้นคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกไปที่ Compress to นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกว่าเราจะบีบอัดเป็นไฟล์ zip ไฟล์ 7zip ไฟล์ tar หรือว่าอาจจะใช้กรอบโต้ตอบนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น ไฟล์ zip นะครับ จากนั้นก็จะ สร้างไฟล์บีบอัดขึ้นมา ตั้งชื่อแล้วก็กด Enter ไปเราก็ จะได้ไฟล์บีบอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆที่อยู่ด้านในนะครับ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือเวลาที่ เลือกไฟล์แล้วลากไปวางเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำงานช้า ทั้งที่แค่2ไฟล์เองนะครับ ทำงานช้า เมื่อ เลือกไฟล์ที่ต้องการจะลบ ครับเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะลบแล้วก็คลิก delete คลิก yes ตรงนี้ผมรู้สึกว่าทำงานช้า เนี่ยผมจะ แสดงให้ดูนะครับไม่มีการตัด ย่นระยะเวลานะครับ แค่2ไฟล์เอง ผมรู้สึกว่าทำงานช้าและที่เห็น ลบแล้วไฟล์ไม่ถูกลบไฟล์ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เลือกไปแล้วลบแล้ว แต่ไฟล์อยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ คิดว่า น่าจะเป็นปัญหานะครับในการจัดการกับไฟล์บีบอัดบน Windows ที่มีการอัปเดตรุ่นล่าสุดนะครับ ใน การจัดการกับไฟล์บีบอัดนะครับเราสามารถจัดการแค่ ไฟล์ zip เท่านั้นนะครับไฟล์ 7zip ไฟล์ tar เนี่ยเราไม่สามารถจะไปเพิ่มไฟล์เข้าไปได้หรือจะไปลบไฟล์ที่อยู่ด้านในได้นะครับไฟล์ 7zip กับไฟล์ tar เนี่ยเราสามารถจะ สร้างแล้วก็ขยายเท่านั้นไม่สามารถจะจัดการกับไฟล์ที่อยู่ด้านในซึ่งต่างจากไฟล์ zip ไฟล์ zip เนี่ยเราสามารถ จะเพิ่มไฟล์เข้าไปได้เราสามารถจะลบไฟล์เข้าไปได้นะครับอย่างตัวอย่างที่ให้เห็นนะครับก็คือ ไฟล์ลบ แล้ว แต่มันไม่ลบออกนะครับ ปัญหานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าในบางครั้งที่ผมลองใช้ดูแล้ว บางครั้งก็สามารถจะลบได้ดีนะครับ คือลบแล้วก็ลบออก แต่ในตัวอย่างที่ให้เห็นเนี่ย ลบแล้วแต่ลบไม่ออกนะครับ ก็คิดว่านี่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่จัดการกับไฟล์บ่อยๆนะครับ ก็ลองนำไปทดลองกันดูนะครับว่า สิ่งที่ผมทำให้ดูนั้นเป็นปัญหาสำหรับผม แต่ว่าเป็นปัญหาสำหรับคนอื่นหรือไม่นะครับ